ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บางแสนนะครับ อยู่ที่หมูกระทะเฮียบอยนะครับร้านนี้ก็ว่าน้ำจิ้มรสเด็ดเลยนะครับ ไปครับไป คนกำลังเยอะเลย นี่ครับคนเยอะไม่เยอะขนาดไหนครับนี่ครับนี่ครับนี่เป็นเถ้าแก่นะครับนี่เป็นเถ้าแก่เนี่ย เป็นเถ้าแก่นะครับมาโบกรถโบกลาเนี่ยครับโอ้โหพนักงานไม่พอนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับเฮียบอย
ผมพี่โอ
เอาเฮียโอครับเฮียโอครับไม่ใช่ครับ อ๋อเฮียโอเฮียโอเฮียโอนะครับ แต่ว่าเป็นเจ้าของร้านเฮียบอยนะครับโปรโมชั่นทางร้านเป็นยังไงครับ
โปรโมชั่นทางร้านตอนนี้เราหน้าฝน180
ครับผม 180นี่คือทำอะไรได้บ้าง
ทุกอย่างรวมทั้งทะเลรวมทั้งน้ำ
อ๋อถ้าลงทะเลมีกุ้งมีหอยมีหมึกนี่
มี ครบ
ครบหมดเลย180 บาท
ใช่ถูกต้อง
เอาแล้วถ้าเกิดว่าผมอยากกินไอ้จิ้มจุ่มมา
จิ้มจุ่มถ้าเป็นเตาจิ้มจุ่มเนี่ยเราจะเพิ่มราคาที่69
อ๋อเพิ่มเอาเตามานี่เพิ่ม69
ใช่คือปกติมันได้เตาหมูกระทะอยู่แล้ว
อ๋อได้เตาหมูกระทะนะครับหัวละ180
ใช่ครับ
บาท
180 บาทซึ่งมันรวมทั้ง refill นะทั้งทะเล แต่ถ้าลูกค้าอยากทานจิ้มจุ่มที่เป็นน้ำดำก็จะมีลูกค้าเพิ่มเตาละ69บาท
จิ้มจุ่ม อ๋อแล้วถ้าเกิดเขามาแล้วเขาไม่กินหมูกระทะกูอยากกินไอ้จิ้มจุ่มอย่างเดียวอ่ะ
แต่ถ้าลูกค้า ได้
ได้
ก็คือสลับจากเตาหมูกระทะเป็นจิ้มจุ่มได้
อ๋อได้
ไม่ต้องเพิ่มไม่ต้องเสียตังค์
เอา180 บาทเท่ากันอ๋อแต่ถ้าเกิดเอา2เตาเพิ่มอีก 69แล้วถ้าเกิด
ใช่ถูกต้องครับแต่ถ้า ใช่แต่ถ้าลูกค้าเพิ่มอยากปิ้งย่าง
ปิ้งย่าง
อยากไม่อยากต้ม
กุ้งเผา
กุ้งเผาก็เพิ่มเตาละ89 บาทต่อเตานะไม่ใช่ต่อคนใช่ครับ
ต่อเตา อ๋อต่อเตา
ต่อเตาครับต่อเตา
ดึง มากัน10 คนเตาหนึ่งก็89 บาท
ใช่ถูกต้อง
โอเคไปครับหิวแล้วไปไป
ครับผม
นี่นะครับก็กุ้งนี้เป็นกุ้งเป็นๆเลยนะครับนี่ครับ แต่ว่าที่เห็นเราตาเขาตายก็คือเราไปน็อกน้ำแข็งมานะครับแต่จริงๆนะเขามาแบบสดๆนี่เลยนี่นะครับนี่ เป็นๆนะครับเป็นๆคนจะดิ้นก่อนเนี่ยโอ้โห <laughs> ดูเปลือกดิ นี่นะครับ สดสดสดของแท้ของแท้ ที่ร้านก็จะมีเนื้อสไลด์แล้วก็หมูสไลด์นะครับ อันนี้เขาก็ไม่ได้อยู่ในถาดนะครับก็ต้องไปเปิดเอาเอง มาครับมาหมูสไลด์จุ่มเลย ถ้าย่างนี่คงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเสียเวลา นี่จุ่มแบบนี้พอนี่ แล้วก็อย่างนี้เลย ไปครับ เนื้อต่อเลย พอ อันนี้จะเป็นหมูงานะครับ หมูงา ก็จะเป็นหมูเด้ง น่าจะผสมน้ำมันงาด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เดี๋ยวลองชิมก่อน โอ้ อันนี้จะเป็นหมูนุ่มนะครับ ไปครับ นุ่มเด้งท่านจะละลายในปาก อันนี้เป็นหมูพริกไทยดำ นี่ครับ หมูพริกไทยดำนะครับ ไปครับ ร้อน เอานี่กุ้งมาส่งอีกแล้วเหรอ
รอบสองครับ
รอบสอง
ครับ
เอาทำไมอ่ะ
รอบแรกหมดไปแล้วครับ
เมื่อกี้ลง50 โลหมดแล้ว
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ครับดูลูกค้าเต็มเลย อันนี้มาส่งอีก
ส่งอีกรอบหนึ่งครับ
โอ้โหนี่เขาวิ่งเพลินเลยเนี่ยพ่อค้าวิ่งเพลินเลย นี่นะครับกุ้งเป็นๆนะครับกุ้งเป็นๆนะครับนี่ครับเฮ้ย ไปหมดเลย นี่ครับก็มีกุ้งไข่ด้วย นี่เรามาดูครับกุ้งไข่นี่นี่นะครับไข่กุ้ง นี่ชักกระเดวกระเดวเลยเนี่ยนี่แบบนี้ นี่ครับย่างมาเท่าไหร่เลยนะครับมันดำหมดแล้ว เฮียเปลี่ยนกระทะได้ป่ะเนี่ย
ได้ครับ
เอาเฮียอะไรเนี่ยเฮียเฮ้ยคุยกันก่อนดิเฮ้ยเปลี่ยนกระทะได้เปล่า
ได้ครับผมได้
ได้ ทำอะไรเนี่ย
จะถามแล้วเอาละ เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้เปลี่ยนได้ตลอดเปลี่ยนได้ตลอด
อ๋อเปลี่ยนได้นะครับก็คือถ้าเกิดว่ากระทะดำก็เปลี่ยนได้นะ
ใช่แล้วก็เติมถ่านได้ตลอดจนอิ่มอ่ะ
ได้ เติมถ่านได้ตลอด
ได้ครับผม
ได้โอเค น้ำจิ้มสูตรเฮียบอยเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย
เป็นสูตรที่ผม
คล้ายๆมันน้ำจิ้มแจ่วป่ะ
ใช่ใช่
โอ้แต่มันเผ็ด ถึงใจนะผมก็กลัวไม่เผ็ดผมก็เลยใส่พริกมาเนี่ย
อ่า แล้วเป็นไง
โอ้โหก็ไม่เผ็ดถึงใจถึงใจ มาครับ ฮะเอางั้นเลยเหรอ เฮ้ยไอ้นี่ถุงมือหนา8 ชั้นยังไงเนี่ยโอ้โหโตจังเลยโอ้โห ก็หมูสไลด์อร่อยมากเลยไปขอเขาแล้วเขาก็เลยจัดให้แบบนี้เลยนะครับนี่ครับ ก็ใช้ความเป็นอภิสิทธิ์ โหน่งโชว์ <laughs> มาครับหมูสไลด์นี่เราลองมาย่างเตาถ่านดูนะครับว่า หน้าตาจะเป็นแบบไหนกัน เอานี่จิบมา2 ชิ้นเลยเหรอเนี่ย นี่ครับปกติแล้วหมูสไลด์เขาจะไปแบบไอ้จิ้มจุ่มนะครับจุ่มจิ้มจิ้มจุ่มแล้วนี้เราก็จะมาย่างเตาถ่านแบบนี้ครับก็หดไปแล้วหดไปแล้ว ไม่สุกเหรอเดี๋ยวรอให้สุกแป๊บนึง พอแล้วเอาเลยดีกว่านี่ โหร้อน
อุ้ยยังไม่ตาย
เฮ้ย
อุ้ยมันยังไม่ตาย
ทำไมอ่ะ
เนี่ยมันดิ้นอยู่
เอาจีนี่ทำไมทรมานสัตว์อย่างเงี้ย
หนูไม่รู้อ่ะ
แล้วกุ้งยังไม่ตาย
เนี่ย
โอ้โหแกนี่ทรมานมากเลยเนี่ยโอ้ดีครับเจนนี่ครับภาคค่ำแล้วนะครับตอนนี้ สองทุ่มครึ่ง แล้วเจนนี่ยังมีแป๊กก๊อกแปด ครับเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมานะครับแล้วก็ไปล้างมือเห็นป้ายเขาเขียนว่าร้านเราไม่มีปรับนี่ยังงงอยู่เลยเนี่ยถามครับถามหน่อยครับว่าเอ๊ะทำไมร้านคุณไม่มีปรับเลยอะ
เพราะว่าเราคิดว่าเราบอกลูกค้าเพราะว่าการที่ปรับลูกค้าเนี่ยมันทำให้ลูกค้ามีความรู้สึกไม่ดีไม่ใช่ไม่กล้าเข้ามามีความรู้สึกไม่ดี
ไม่กล้าเข้ามา ไม่กล้าเข้ามา ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
แต่เราจะบอกลูกค้าทุกครั้งว่าตักให้พอตักให้พอทานถ้ามันเหลือนิดหน่อยเราไม่ได้ว่า
ใช่ ไม่ว่าเลย
ไม่ว่า
ไม่ว่าเลยอย่างนี้เดี๋ยวผมตักกุ้งเหลือสัก20
เราไม่ปรับ
ตัวได้
ก็ต้องก็แค่บอกกล่าวกันเฉยๆ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
ไม่เป็นไร
แต่ผมจะไม่ให้เหลือเดี๋ยวผมจะใส่ถุงกลับบ้านได้นะ
ครับผม ได้ครับผม
สายไหมก็ปั่นเองนะครับนี่ครับปั่นเองคลึงเองเลย โอ้โหนี่นะครับ เขาเป็นเครื่องแบบนี้นี่เอง อยากกินส้มตำก็ตำเองได้เลย ครับนี่ครับเด็กๆก็ชอบ สายไหมนะครับเด็กๆก็ชอบจังเลยอร่อยไหมครับ อร่อยครับอร่อยครับโอ้ อันนี้กินอะไรอยากกินยังไงเนี่ยทำไมอ่ะรีบๆกินเลยเดี๋ยวมันฟีบ โอ้โหหายไปแล้วนะครับโอ้โหเข้าปากไปเลยบอตตี้ทำไมปากแดงอ่ะ ระวังแทงลูกตานะครับ ครับก็ตอนนี้ก็เต็มโต๊ะเลยนะครับก็คือหมดแล้วหมดสภาพเลยนี่นะครับก็ อย่าลืมนะครับนึกถึงหมูกระทะบางแสนต้องมาที่ เฮียหมูเฮ้ยอะไรนี่อ๋อ หมูกระทะเฮียบอยบางแสนนะครับอย่าลืมนะครับ อันนี้โต๊ะที่อะไรครับ
20 ไม้
โต๊ะ20ไม้
ครับผม
โต๊ะ20ไม้เช็คบิลโต๊ะ20ไม้เช็คบิล เสร็จแล้วเดี๋ยวจะกินต่ออ่ะชนแก้ว
ยอด
หวานเจี๊ยบ